ไซนะ <laughs> ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่ Wadi Mibam นะคะทุกคน We call Wadi Mibam or Wadi Tiwi?
This Wadi Tiwi, there Wadi Mibam.
Oh, it's different.
You are in Wadi Tiwi now. But you go to Wadi Mibam.
Now here is Wadi
Okay. We animal. Slowly, slowly. Uh-oh. ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ Wadi Mibam นะคะทุกคนอุ้ยเห็นน้องแพะ ทำไมพี่ถึงถามไกด์นะคะว่าเขาเรียก Wadi Tiwi หรือว่าเรียกว่า Wadi Mibam นะคะ เพราะว่าเวลาที่ search ในเน็ตนะคะ มันจะขึ้นมาเหมือนกันเลยนะคะสองอันนี้สองชื่อนี้ จากการศึกษาหลาย ๆ เว็บไซต์นะคะ รวมทั้ง Google ต่างๆ Google Map นะคะ พี่ก็เลยคิดว่าบริเวณนี้นะคะ บริเวณสายน้ำแห่งนี้นะคะ เขาจะเรียกว่า Wadi Tiwi นะคะ ซึ่งเป็นแม่น้ำ สายทอดยาวไปตามหุบเขาที่นี่นะคะ แล้วก็ที่ที่เราจะไปนะคะ เขาเรียกว่า Wadi Mibam นะคะ ซึ่งเป็นน้ำตกที่อยู่ใน Mibam Village นะคะ เขาก็เลยจะเรียกว่า Wadi Mibam นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นความเข้าใจแล้วก็จากการศึกษาของพี่เองนะคะ เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้รู้เรื่องภูมิประเทศของ ประเทศนี้นะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนทางเข้าคือแคบมากนะทุกคน ระหว่างทางที่พวกเรานั่งรถผ่านนะคะ ก็จะมีสวนต้นอินทผลัมนะคะของชาวบ้าน ที่ช่วงนี้ก็กำลังออกผลให้เก็บเกี่ยวเลยนะคะ คนขับต้องมีความชำนาญการมาก ๆ เลยนะ ทุกคนดูทางขึ้น ล้อมรอบไปด้วยภูเขา สวยงามอลังการมาก โอ้ยเยอะดูความทางขึ้นทุกคน มีเสียว ดูรถอีกคันไต่เขาขึ้นมาหูอื้อเลยเนี่ย I miss me and Panusaya เตีย
Yeah.
ว้าว วิวข้างล่างคือสวยมาก วิวข้างบนก็อลังการมาก
I was at like
ทุกคนดูทางลง แขน
Mama Joy.
เอ๊ะ
This is <laughs> Exactly.
โอ้ทุกคนดูข้างล่าง ดูวิวข้างล่าง แอบมีคนเก็บลูกเดทด้วยนะ
Social media နိုင်လို့ဒီ
โอ้โอ How taxi can come อะ So it mean we can our car also can.
So I see you.
<laughs>
Yeah, just like the
ทุกคนเข้ามาข้างในก็ยังมีหมู่บ้านคนอยู่นะ โอ้ stone
Maybe.
Mibam already.
This is Mima.
Wadi Mibam. ถึงแล้วทุกคน คนขับรถบอกว่าตรงนี้แหละ ถึงแล้วเราก็ไปต่อ โอ้โอ
Okay, welcome to Explore and Challenge on behalf of the team and our great leader, Badr. Simba. Okay. So we will speak about the hike, and we have today four leaders.
หลังจาก briefing เสร็จนะคะ เราก็เริ่มออกเดินทางแล้วนะคะทุกคน มีทั้งหมด 30 กว่าคนนะคะ Nice นะ same like a student. สองข้างทางก็จะมีลูกเดชนะคะทุกคน ลูกอินทผลัม ทริปนี้นะคะเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ 45 นาทีนะคะ แต่ว่ากว่าที่เราจะมาก็คือ ขับรถมาก็ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ก็จะเป็นการไปดูน้ำตกนะคะทุกคน อยากจะบอกว่าทริปนี้นะคะ เป็นทริปที่ออกกันเช้ามากๆเลยนะคะ นัดกับทัวร์ไกด์นะคะ ตั้งแต่ตี 5:30นะคะ เพื่อที่จะรวมพลตอน 6 โมงเช้านะคะ แล้วก็เริ่มออกเดินทางนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ก็มาถึงที่ Wadi Tiwi นะคะ แล้วก็ ค่าใช้จ่ายในการ มาทัวร์ครั้งนี้นะคะ คนละ 10 โอมานเรียลนะคะ ซึ่งก็ราคาไม่แพงนะคะ ตอนนี้น่าจะใกล้จะถึงแล้วนะพี่ว่า ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว โอ้ถังขยะ มองเห็นแล้วนะคะ น้ำตก เอ้ย ตอนนี้คนที่เขาไต่เขาก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ น้ำตกก็เป็นของเรา เดี๋ยวพี่จะเดินลงไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ อีกชั้นหนึ่งก็จะมีน้ำตกเหมือนกัน เดี๋ยวคณะเจ้าหน้าที่เขาก็จะให้ไต่เขาลงไปนะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนเขาก็ไต่เชือกลงไป ในสระน้ำข้างล่างอีกขั้นหนึ่งนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้นะคะ พี่ลื่นล้มนะคะ แล้วก็เจ็บเข่านะคะ ก็เลยคิดว่าไม่ลงไปจะดีกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้รับบาดเจ็บเพิ่มขึ้นนะคะ ก็เลยต้องเอาที่มัน save ตัวเองก่อนนะคะ ตอนนี้ตีหะนะคะ นางว่ายน้ำไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่นางก็อยากลงไป ไม่กล้าโดด <laughs> ก็จบทริปของพี่สำหรับวันนี้นะคะ พี่ก็ไม่ได้ลงไปน้ำตกอีกชั้นหนึ่งนะคะ เพราะว่าลื่นล้มนะคะ แล้วก็เจ็บหัวเข่านะคะ ก็เลยมีแต่เด็กๆลงไปนะคะ พี่ก็เลยกลับขึ้นมารอที่รถนะคะ ที่ลานจอดรถนะคะ ก็สรุปทริปสำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่สนุกสนานนะคะ แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ Amazing Oman มากๆเลยนะคะ แล้วก็ Wadi Mibam นะคะ ก็เป็นอีกที่เที่ยวที่หนึ่งนะคะ ที่แนะนำนะคะสำหรับใครที่จะมาโอมาน แล้วก็ข้อแนะนำอีกอย่างนึงนะคะ อย่ามาหน้าร้อนนะคะ เพราะว่าอากาศคือร้อนมากๆเลยนะคะ ใช้เวลาเดินไม่นานนะคะ หอบแล้วนะทุกคน คือร้อนมากๆนะคะ แนะนำให้มาหน้าหนาวจะดีกว่านะคะ แล้วก็ร่างกายก็จะต้องแข็งแรงด้วยนะคะ จะได้ มีแรงปีนป่ายนะคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ ก็คงต้องลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ทริปหน้า บ๊ายบาย ก็ขอทิ้งท้ายอีกสักนิดนึงนะคะสำหรับทริปนี้นะคะ เพราะว่าเป็นทริปที่พี่ปลื้มแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ปลื้มเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเห็นที่สวยๆของประเทศโอมานหรอกนะคะ แต่เป็นเพราะว่าไอ้น้องคนที่พี่พามาด้วยนะคะ น้องตีหะ คนที่กำลังไต่เชือกอยู่นั่นนะคะ ทริปนี้น้องกล้าทำทุกอย่างจนจบทริปไปได้อย่างสวยงามนะคะ ทำให้รุ่นพี่ที่ชักชวนเข้าวงการอย่างเรานะคะ ก็เป็นปลื้มสิคะ พี่จะบอกน้องๆที่ทำงานด้วยกันเสมอนะคะว่าถ้าเราไปทำงานประเทศไหนให้เราเที่ยวแล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมของประเทศนั้นๆไปด้วยนะคะ เพราะว่าไหนๆเราก็มาแล้วนะคะ เรามาฟรีนะคะ เรามีวีซ่า เราก็ต้องเที่ยวไปด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเวลาเราออกจากประเทศนั้น เราอาจจะไม่มีโอกาสได้กลับมาอีกนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันต้องแพงมากๆนะคะ ไหนจะค่าเครื่องบิน ค่าที่พักนะคะ เราก็คงไม่มีปัญญาเที่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเที่ยวตอนที่เราเป็นพนักงานนะคะ จะได้ถูกนะคะ